สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ คุณลูกค้าทุกท่าน พบกับช่องนัทนิสสันกันนะคะ วันนี้นะจะพามาชม Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นแต่งพิเศษ Black Knight ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ว่ารถคันนี้มันพิเศษกว่ารถ Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นอื่นๆ ยังไงบ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องนัทไว้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะ ที่บริเวณฝากระโปรงทางด้านหน้านะคะ มีการแรปสติกเกอร์ค่ะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทานมค่ะ แล้วก็ทางด้านโลโก้ด้านหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ดำแดงค่ะ ดูดุดันมากขึ้นค่ะ ล้อแม็กอันนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ พร้อมกับยาง all terrain ค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ หล่อเท่กว่าเดิมเยอะเลยค่ะ นะคะ มาต่อกันที่กระจกหูช้างนะคะ ก็ทำสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับดูรถตัวรถค่ะ จะได้ดูดุดันขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านหลังคารถแล้วก็เสา A ทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ ก็ทำสีดำด้วยเช่นกันค่ะ นะคะ แล้วก็มือจับประตูค่ะ ก็ทำเป็นสีดำนะคะ เพื่อที่ตัดกับตัวรถค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ยาวมาจากประตูหน้าถึงประตูหลังเลยค่ะ แล้วก็เขียนด้วยค่ะว่าเป็น Black Knight นะคะ จะได้รู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Black Knight นะคะ มาต่อกันที่ทางด้านหลังนี่นะคะ ทางด้านหลังนะคะ เราก็ได้ใส่สปอตลิทมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยนะคะ โลโก้หน้าเปลี่ยนแล้วโลโก้หลังก็ต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกันค่ะ เป็นโลโก้ดำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อด้านล่างนี้นะคะ เราก็ทำให้ใหม่ค่ะ เป็นสีแดงตัดสีดำตัวอักษรนาวาร่าแบบนี้เลยค่ะ เท่ๆค่ะ เราเห็นการตกแต่งทั้งหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราแวะมาดูข้างในกันนิดนึงค่ะว่าข้างในของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อลูกค้าอยากรู้เนาะค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ นุ่มนั่งสบายค่ะ พร้อมกับตรงนี้นะคะ ก็มีเขียนไว้ด้วยค่ะว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ ทางด้านหน้าคอนโซลเนี่ยนะคะ Air Auto ค่ะ วิทยุค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็มีระบบขับเคลื่อนนะคะ เลือกได้ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ พร้อมระบบ Diff Lock นะคะ แล้วก็ระบบ Hill Descent Control นะคะ ลงทางลาดชันอัตโนมัติค่ะ ทางด้านนี้ก็นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ พร้อม Manual Mode ค่ะ เจ็ด speed ค่ะ แล้วก็มาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนี้อย่างเท่เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมการทำงานเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น cruise control ค่ะ แล้วก็เอ่อตรงพวงมาลัยนะคะ ก็มีโลโก้ดำแดงเหมือนข้างนอกเลยค่ะ อย่างเท่เลยค่ะ แล้วก็มาทางด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัติค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นระบบเรดาร์รอบคันค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมารถก็จะเตือนหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าชมแล้วชอบไหมคะ แต่งหล่อๆแบบนี้ สำหรับนาวาร่าคันนี้นะคะ เราก็มีโปรหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดาวน์น้อย โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือโปรลูกค้าเก่านิสสันค่ะ สนใจยังไงก็ทักหานัทนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนัทนิสสันไว้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ